สวัสดีค่ะ วันนี้หมิวจะมาพาถักกระถางต้นไม้นะคะ ก็จะมีไหมสีน้ำตาล ไหมสีครีม เข็มโครเชต์นะคะ เบอร์ 4/0 กระดาษแข็งตัดเป็นวงกลมขนาด 1.5 นิ้วนะคะ เข็มเย็บ ลวดทำก้านนะคะ 2 เส้น กรรไกร มีปืนกาวนะคะ แล้วก็ใยสังเคราะห์ค่ะ เริ่มจากเราถักดินก่อนนะคะ หนูจะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้ม โซ่ 3 ถัก F ลงในห่วงนะคะ 11 หลัก รวมโซ่เป็น 12 แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วตรงรูตรงนี้ไม่ต้องดึงให้สนิทนะคะ เราจะไว้เสียบกับต้นไม้เนาะ ไปแถวที่2 เหมือนเดิมค่ะ โซ่ 3 ถัก F ลงในหลักโซ่ แล้วก็หลักถัดไปถัก 2F ก็คือ V นะคะ แบบนี้ ก็จะได้เป็น 24 หลักค่ะ หลังจากเสร็จแล้วนะคะ ตัดปลายไหม เหลือไว้ยาวพอสมควรนะคะ ไว้เพื่อเย็บติดกับกระถางนะคะ ต่อไปเป็นตัวกระถาง เพื่อนๆสามารถใช้ไหมสีอะไรก็ได้นะคะ ไม่จำกัด แล้วแต่เราสะดวกเลย ที่หมิวใช้เป็นไหมคอตตอนนมนะคะ ตัวกระถางก็เหมือนกันค่ะ ขึ้นโซ่ 3 แล้วก็ 11F นะคะ แถวที่2ก็ขึ้น V ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด 24F นะคะ เหมือนกันเลย ต่อไปแถวที่3นะคะ โซ่1เราจะถักเส้นในเส้นเดียวนะคะ แบบนี้ ถัก X ไปจนรอบนะคะ แถวที่4นะคะ ถึงแถวที่8เราก็จะถัก X นะคะ ธรรมดา แบบนี้ก็เกี่ยวได้ปกติเลยค่ะ ต่อไปแถวที่9ค่ะ โซ่3เราจะถักเส้นนอกเส้นเดียวนะคะ เกี่ยวแค่เส้นนอกแบบนี้ ก็ถัก F ค่ะ ไปจนรอบ เพื่อที่เราจะมีอีกเส้นหนึ่งไว้ข้างในนะคะ เนี่ยไว้เพื่อเย็บ เสร็จแล้วเราก็ พับแบบนี้ แล้วก็เอา กระดาษแข็งยัดลงไป เพื่อที่จะให้เขาอยู่ทรงนะคะ แบบนี้ แล้วก็ใส่ใยสังเคราะห์ ยัดเข้าไป จากนั้นก็ ปิดฝา แล้วก็เย็บค่ะ ที่เราเหลือไว้เส้นเดียวใช่ไหมคะ เส้นในเนี่ย แล้วก็เย็บ เย็บปกตินะคะ แบบนี้ อันนี้เราก็เกี่ยวเส้นเดียวเหมือนกัน ต่อไปนะคะเป็นการทำดอกทานตะวันนะคะ ก็จะมีไหมสีน้ำตาล สีเหลือง แล้วก็สีเขียวนะคะ เราจะทำตัว หน้าทานตะวันก่อน โซ่1นะคะ ถัก x ลงในห่วงเดียวกัน 6x ค่ะ เสร็จแล้ว C ค่ะ ดึงให้แน่น แถวที่2 6x เหมือนเดิมค่ะ C กับหลักแรกนะคะ แถวที่3 โซ่1เราจะทำ V ค่ะ ก็คือถัก x 2ครั้งในหลักเดิม แล้วก็ ตัวสีเขียวนะคะ สีเขียวเราก็จะทำเหมือนสีน้ำตาลค่ะ ก็คือทำ 6x เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ 6V 6x 2 แถว แล้วก็ 6V นะคะ พอเราได้2ชิ้นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเย็บประกบกันแบบนี้นะคะ เราจะใช้ไหมสีเหลืองเป็นตัวเชื่อม ให้ดึงผ่านทั้งสองสีเลย ทั้งสองชิ้นเลยแบบนี้ โซ่3 หลักถัดไปนะคะ ให้ถัก F ค่ะ เราจะแทงผ่านงาน2ชิ้นเลย โซ่1 C บนหลัก F ดึงผ่าน ก็โซ่3 ลงหลักเดียวกันกับ F ค่ะ แล้วก็ C ก็จะได้1กลีบ โซ่3 หลักถัดไป ถัก F โซ่1 C บนหลัก F โซ่3 ลงที่เดียวกันกับ F แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ จนรอบ ยังไม่รอบนะคะ เราเหลือไว้สักนิดนึง แล้วเราก็ใส่ใยสังเคราะห์ไปหน่อยนึงค่ะ เพื่อที่จะให้งานเขานูนนะคะ แบบนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยัดใยไปหน่อยนึง หา ด้ามดินสอหรือปากกาก็ได้นะคะ ยัดลงไป แล้วเราก็ถัก ไปจนรอบนะคะ เราต้องหนีบกลีบเขาให้ บานด้วยนะคะ เพราะว่ากลีบเขาแบบ มันหุบ นี่นะคะ ก็ใช้ที่หนีบหนีบไปไฟกลางๆนะคะ ไม่ต้องร้อนมาก จากนั้น เราก็นำลวดที่ทำก้านนะคะ หักครึ่งแบบนี้ บีบ ทากาวนิดนึงนะคะ เสียบด้านหลัง แหย่เข้าไปเลยค่ะ ต่อไปเป็นใบนะคะ ก็ใช้ลวดมาตัดครึ่ง ใบสีเขียวนะคะ โซ่6นะคะ 1 2 3 4 5 6 สอดลวดนะคะเข้าไป ถัก X นะคะ หลักที่2นี่ แล้วก็ T แล้วก็ 2F นะคะ ก็คือ 1F 2F หลักถัดไปถัก T ค่ะ แล้วหลักสุดท้ายเราจะถัก X นะคะ 2 ครั้ง แล้วเราก็พับลวดครึ่งหนึ่งแบบนี้ แล้วก็ถัก T ทับลวดไปเลย แล้วก็ F ค่ะ แล้วก็ถัก F หลักสุดท้ายถัก X ค่ะ แล้วก็ C หลักแรก จากนั้นเราก็โซ่1ขึ้นมาแล้วก็ C รอบ แบบนี้ เราจะทำใบ2อันนะคะ ทำ2ชิ้น แล้วก็เราโซ่1ปิดงาน จากนั้น ล็อกไหม ก็จัดทรงใบนะคะ ใบจะหนีบหรือไม่หนีบก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนสะดวกนะคะ ถ้าหนีบก็จะทำให้ใบสวยเรียบนี่นะคะ เสร็จแล้ว ติดกาวนิดนึง ใช้ไหมสีเขียวพัน เราพันมาได้ระยะหนึ่งกะเอานะคะ เราก็จะใส่ใบ2ใบประกบกัน แล้วก็พันทับ จากนั้นเราก็ตัดก้าน ทากาว เสร็จแล้วเราก็ยัดลงไป แบบนี้ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ก็จะได้น้องทานตะวันนะคะ น่ารักน่ารัก